วันนี้เราจะพาไปขึ้นเรือกัน เรือหางยาวมอเตอร์สองเครื่องวุ่นๆจะบ้าเหรอนี่อยู่โปรตุเกส เขาเปรียบนะเขาเปรียบว่าอันนี้คือเวนิสแห่งโปรตุเกส เพราะว่านี่แหละเพราะว่ามีคลองเล็กๆน้อยๆที่เป็น canal นะครับที่ไปเรื่อยๆ จริงต้องบอกว่าเรือเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกับเรือที่เวนิสนะครับมันจะมีสไตล์ของตัวเองซึ่ง เนี่ยเขาบอกว่าบางทีนะลำสองลำเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ด้วยขนาดหรือด้วยอะไรคือเขาแปลงมาจากเรือขนส่งสินค้าสมัยก่อนเขาใช้เรือพวกนี้แหละในการขนสินค้าที่เป็นกระสอบกระสอบกระสอบเนี่ยไปตามทางต่างๆเพื่อขนเข้ามาแล้วก็กระจายเข้าไปในเมืองปัจจุบันนี้วิธีนั้นก็ไม่มีแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเรือท่องเที่ยวนะครับก็เลยใช้แบบแบบเดิมเพื่อคงเอกลักษณ์ไว้ เขาบอกเมื่อกี้เขาเล่าให้ฟังนะว่าทำไมต้องเป็นริบบิ้นมาติดตามสะพานแบบนี้เขาบอกว่าเริ่มต้นจากนักศึกษาคือสมัยก่อนนักศึกษาเนี่ยเวลาที่จะเรียนจบออกไปเนี่ยเขาอยากส่ง message ต่อจากกันเนี่ยให้รุ่นน้องรุ่นถัดๆไปเนี่ยเขาจะเขียนบนริบบิ้นของแต่ละสีแล้วก็แจกกันไปเหมือนส่งต่อรุ่นสู่รุ่นไปแต่มีอยู่ปีนึงเนี่ยมีนักศึกษาอยู่น่าจะกลุ่มนึงแหละแล้วก็ ไม่ได้ส่งต่อให้รุ่นน้องแบบนั้นแต่ว่าอยากส่งต่อให้แบบทุกๆคนก็เลยมาผูกที่สะพานมันก็เลยกลายเป็นธรรมเนียมผูกต่อกันมาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้มันก็กลายเป็นว่าแบบแทบจะทุกสะพานตรงนี้เนี่ยมีประดับประดาด้วยริบบิ้นหมดเลยแล้วเขาว่ามันก็สวยดีก็เลยคงไว้แบบนี้รักนะแต่ไม่แสดงออกอะไรเงี้ยเขาก็เขียนไว้ เขาบอกว่านี้เป็นสมัยก่อนก็คือทำนี่แหละทำอิฐตั้งแต่ปีหนึ่งแปดเก้าหกถึงหนึ่งเก้าหนึ่งหกนี่แหละแล้วก็หลังจากที่ เขาสั่งให้ย้ายก็จะถูกย้ายไปแล้วกลายเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วทุกวันนี้นะครับ อนุสาวรีย์ของหวานคนโปรตุเกสนี่ชอบกินของหวานมากก็เลยมี monument ของหวานซะเลยเออสวยดีนะ โรงเก็บเกลือนะตรงนี้ สีขาวนี่คือสุดท้ายแล้วของของโรงเก็บเกลือนะครับเพราะว่าแต่ก่อนตรงนี้เป็นโรงเก็บเกลือทั้งหมดเลย ที่ทำเกลือแล้วเก็บไว้นี้เป็นกระสอบกระสอบเลยแล้วก็ค่อยๆปิดไปบ้างเป็นร้านอาหารเป็นนู่นเป็นนี่บ้างตึกใหม่ที่สร้างตอนนี้ทุกอย่างก็คือจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากตึกเก่าที่เป็นอาคารเก็บเกลือทั้งหมดเลยนะครับเป็นคล้ายๆกันคือหน้าจั่วแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตึกยาวไป ก็ที่เป็นริมน้ำตรงนี้ต้องสร้างแบบนี้หมด คนในสมัยก่อนเนี่ยบรรพบุรุษเขาเนี่ย เริ่มต้นจากการทำเกลือนี่แหละ แต่ว่าวันเวลาผ่านไปครับก็เริ่มแบบลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนี้เหลือแค่นี้แหละแล้วก็กลายเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์และกลายเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ไปแล้วเพราะว่าการทำเกลือก็มีวิวัฒนาการที่ใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนไปแต่อันนี้เขาจะเก็บไว้ครับเพื่อเป็นประวัติศาสตร์ของ Aveiro เดี๋ยวเติมพลังหน่อยดีกว่าเราจะมาเติมพลังกับร้านนี้อันนี้เป็นเหมือน จะมาทานขนมที่เป็น traditional ของที่นี่ครับ นี่ไง ไข่ไข่แดงในไส้ข้างใน แล้วก็แป้งอันนี้นี่ของจริงอยู่นี่แหละเขาเตรียมมาให้แล้วนะครับ นี่นะครับ รูปทรงก็จะมีหลายรูปทรง หอยปลาเขาบอกเรื่องเกี่ยวกับมารีนในแถบนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องของทะเล นะครับถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่ติดทะเลแต่เขาก็เน้นเรื่องทะเลเป็นหลักนะเพราะประเทศโปรตุเกสอันนี้ก็หอยชนิดหนึ่ง
Hoje está bom para vocês andarem, não é? Hoje, hoje parece verão até. Hoje e ontem também estava. Eu ontem quando saí de casa, e, meu Deus, o que é isto?
ฝอยทองอ่ะ
Mas já vem chuva.
ข้างในใช่เลยอือ รสชาติร้านเนี้ยกลิ่นเหมือนฝอยทองบ้านเรามาก มากกว่าทุกร้านที่กินมา กลิ่นไข่แดงชัดมาก แบบโยกเลยแล้วก็ หวาน หวานมากผมว่าวันนั้นที่กินอ่ะมันมีความ เขาเรียกไซรัปมันเยอะน้ำเชื่อมมันเยอะแต่เนี้ยมันฉ่ำก็จริงแต่กลิ่นอ่ะมันมีความกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนบ้านเราอ่ะกลิ่นของไข่แดงกลิ่นของ ไข่แดงที่มันแรงมากอ่ะ หอมมากอันนี้หอมมาก ทำเป็นไส้แทนนี่คือต้นกำเนิดของทองหยิบทองหยอดฝอยทองบ้านเรา